จากกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมได้ประกาศจะไปสังเกตการประชุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่อาคารรัฐสภาย่านเกียรติกายในวันพรุ่งนี้ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งดำเนินการหามาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มีบ้านเรือนและโรงเรียนในพื้นที่ พร้อมทั้งมีการจัดระบบการจราจรหรือเส้นทางเข้าออกบริเวณอาคารรัฐสภาเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในบริเวณเส้นทางดังกล่าว ล่าสุดทางโรงเรียนราชินีบนได้ออกประกาศขอแจ้งหยุดเรียนเนื่องด้วยในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกได้มีการนัดหมายเพื่อมารวมตัวกันที่รัฐสภาซึ่งจะมีผู้เข้ามาชุมนุมจำนวนมากและด้วยโรงเรียนราชินีบนอยู่ใกล้กับพื้นที่ตั้งของรัฐสภา ทางสถานีตำรวจนครบาลสามเสนและสถานีตำรวจนครบาลบางโพจึงขอความร่วมมือจากโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรโดยรอบของพื้นที่การจัดการชุมนุม ดังนั้นทางโรงเรียนราชินีจึงขอแจ้งหยุดเรียนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้โรงเรียนจะได้จัดการเรียนการสอนล่วงหน้าเพื่อให้มีวันและเวลาเรียนครบตามหลักสูตรให้กับนักเรียนเอาไว้แล้ว